พี่ถือไว้ให้ได้เหรอ มายัง เอาแล้วเหรอ ครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้มาต่อเลยนะครับ วันนี้ผมมาขยายความเรื่อง DHT Blocker โดยที่ท่านสามารถซื้อ ซื้อซื้อทานเองได้ แล้วก็ซื้อหยอดเองได้ เดี๋ยวเรามาขยายนะฮะ ก็คือเป็นกลุ่มวิตามินกลุ่มอาหารเสริม แล้ว DHT หลายท่านไม่รู้จักมันคืออะไรทำไมทำไมเวลาเรื่องผมร่วงต้องขึ้นว่า DHT Blocker ต้องบอกก่อนนะฮะเห็นเป็นรูปว่ามีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นสังซิงค์หรือว่าแชมพูต่างๆ ต้องขยายความก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นรูปสไลด์ว่า no conflict of interest นะครับ คืออันนี้เป็นภาพที่ผมไปบรรยายในต่างประเทศนะฮะที่ฝรั่งเศสที่ตุรกี หรือว่าที่ต่างๆ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเรามี conflict of interest อย่างสมมุติว่ามีสปอนเซอร์ของบริษัทยา หรือมีเขาเรียกว่าบริษัทเครื่องมือสปอนเซอร์เรา อันนี้เราต้อง declare คลิปนี้ผมไม่มี conflict of interest คือไม่ได้มีรับสปอนเซอร์จากที่ใดนะครับ ก็เลยต้องพูดในแง่ของเป็นนักวิชาการ เหมือนกับทุกครั้งที่ผมไปบรรยายที่ต่างประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าเรื่องฮอร์โมนตัวร้ายก่อน ก็คือว่า DHT หลายท่านงงว่า เอ๊ะ มันคืออะไร ผมพูดง่ายๆก็คือ DHT เนี่ยมันคือจากฮอร์โมนเพศชาย แล้วมีการเปลี่ยน ถ้าพูดเป็นภาษาก็คือเขาจะพูดกันว่า five alpha reductase ซึ่งฟังแล้วมันจะปวดหัวมาเป็นฮอร์โมน DHT ผมก็เลยทำให้ทางทีมงานทำเป็นสไลด์เลยว่า DHT มันก็คือเป็นฮอร์โมนที่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเขาไปทำลายที่เส้นผม มีประโยชน์กับร่างกายไม่ใช่ไม่มีนะครับ ก็คือว่าแต่ว่าบางท่านละกัน ผมเรียกว่าบางท่านเนี่ยทำให้ผมเนี่ยตอบสนองต่อ DHT มากเกินไป ก็จะเหมือนเป็นตัวร้ายว่าทำให้ผมเนี่ยบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็น DHT Blocker ก็คือว่าบล็อกให้เกิด DHT น้อยที่สุด ตรงนี้นะฮะก็เลยต้องเข้าใจทีมงานทำเป็นรูปน่ารักมากเลยฮะเป็นตัวสัตว์ประหลาดมา ตัวเนี้ยถ้ามีน้อยเราไปกินยา finasteride เราไปบล็อกเขาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าทำให้ผมเนี่ยหนาขึ้น ก็ก็มีงานวิจัยนะฮะก็คือยืนยันนะครับว่า DHT เนี่ยทำให้บริเวณหนังศีรษะเนี่ยก็คือว่าผมเส้นเล็กลงทำให้รูขุมขนเนี่ยเลือดมาเลี้ยงที่รูขุมขนเนี่ยน้อยลง แล้วก็ทำให้เกิดภาวะผมบาง ตรงนี้เป็นเรียกว่าคือมีเรียกว่าทั่วโลกยอมรับว่าโอเค ผลกระทบจากผมร่วงจากกรรมพันธุ์หรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมาจากตัว DHT เพราะเป็นตัวที่ว่าเปลี่ยนมาจากเทสโทสเตอโรนซึ่งตรงนี้เนี่ยมีงานวิจัยว่าถ้าสมมุติว่าเราบล็อกตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพ แต่วันนี้ผมจะมี trick and tip ในการที่ท่านจะเลือกว่าถ้าท่านไม่อยากกินยาแล้วท่านเลือกอาหารเสริมเนี่ยเราจะทำยังไง เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ก็ถ้าทานยาบางท่านกลัว บางท่านทานยาเสร็จปุ๊บเนี่ยมีเรียกว่าผู้ชายทานเสร็จเต้านมขยายใหญ่ขึ้นมา เพราะไปบล็อกฮอร์โมน DHT ทำให้แบบคล้ายๆกับมีหน้าอกขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งบางทีทานยาไปเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าสมองเบลอบ้างคิดไม่ออก แล้วก็ความต้องการทางเพศลดลง แล้วก็เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราไม่กินยาแล้วเรา ใช้ supplement เนี่ยผลจะเป็นยังไง อันนี้ผมจะมาพูดให้เป็นกลางๆนะครับ แล้วก็มี เราเริ่มจากเลยนะครับว่า DHT Blocker คือการบล็อกเนี่ยมีตัวไหนบ้าง แล้วก็เยอะมากผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะมาก ผม ถ้าผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวผมยังเลือกไม่ถูกเลย เพราะทุกงานวิจัยเนี่ยบอกว่าตัวเองดีหมด ผมก็เลยจะมาไล่ทีละอันนะครับ แล้วก็ทำ summary ให้ทำสรุปให้นะครับ ตัวแรกเลยนะฮะสุดฮิตเวลา search DHT Blocker ก็ Saw Palmetto นะฮะตัวนี้จะช่วยลด ระดับฮอร์โมน DHT เป็นตัวบล็อกได้ แล้วก็ช่วยในการป้องกัน ผมหลุดร่วง แล้วก็มีงานวิจัยรองรับ search ได้ฮะ Saw Palmetto ก็ เขามีผลข้างเคียงไหม น้อยกว่าการกินยา เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเวลาถ้า search แล้วเนี่ยเขาจะจัด category นะฮะจัดประเภทเนี้ยเป็นประเภทอาหารเสริม คือเดินเข้าไปไม่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์ เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็สามารถซื้อได้เลย ซึ่งตัวนี้เป็น common เลย เป็น standard เลย grading แล้วกันนะฮะผมให้ไว้นะฮะตัวนี้ให้ไว้ประมาณ เกรด C เดี๋ยวจะมาบอก trick ว่าเอ๊ะ C คือยังไง ก็คือผลข้างเคียงน้อย แต่ประสิทธิภาพเนี่ย ถ้าถามผมโดยส่วนตัวเนี่ย ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แต่มันมี trick นะเวลาท่านซื้อซื้อมาทาน โดสที่ recommend เนี่ยสามร้อยยี่สิบมิลลิกรัม แต่ว่าท่อนนิดนึงคือตัวนี้เวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะ metabolize เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเม็ดนึงเนี่ย ร้อยหกสิบสมมุติฮะร้อยหกสิบแล้วท่านทานเลยสองเม็ดตอนเช้าเนี่ย ถ้าท่านทานแบบเนี้ยผลลัพธ์อาจจะไม่ดีเท่ากับท่านทานเช้าเม็ดนึงแล้วท่านทานเย็นอีกเม็ดนึงแบ่ง split เป็นสองโดสเพราะว่าเขาถูกขับออกได้เร็วถ้าจะให้ฤทธิ์เขาอยู่นานเนี่ยท่านทานเช้าแล้วท่านตอนตอนเย็นเนี่ย ในกระแสเลือดเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าเหมือนกับตัว Saw Palmetto เนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ถ้าท่านอยากทานนะฮะ ย้ำเลยนะฮะว่า ถ้าเทียบกันเนี่ยดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แต่ผลข้างเคียงเนี่ยถือว่าน้อยมาก ก็อันต่อมาสุดฮิตเลย ตัว ketoconazole แชมพู อันนี้จริงๆแล้วเป็นแชมพูที่ ใช้รักษาคือว่าเชื้อราหรือเชื้อ fungus ก็ มีงานวิจัยนะฮะ paper รองรับว่ามีการตอบสนองสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลข้างเคียงอาจจะมีการคันแห้งเนี่ย น้อยฮะประมาณไม่ถึง หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่เพิ่มความหนาเฉลี่ยเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะฮะ แต่หลายท่านเนี่ยอาจจะใช้ไม่ถูกว่าเอ๊ะใช้แชมพูตัวนี้แล้ว บางทีไม่เห็นผล เดี๋ยวผมมี trick and tip อย่างนี้นะฮะ ถ้าท่านใช้แชมพูคีโตโคนาโซลเนี่ย เวลาท่านใช้เนี่ยท่านไม่ต้องใช้ทุกวัน ท่านใช้อาจจะอาทิตย์หนึ่งสัก สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งพอ เพราะถ้าท่านใช้บ่อยมากเนี่ยมันจะระคาย และที่สำคัญก็คือว่าถ้าท่านใช้บางท่านสระผมเร็วมาก ไม่ถึง ห้า นาที ใช้ สองสาม นาทีเสร็จแล้วท่านรีบล้างออกเนี่ย แชมพูมันจะไม่ทันซึม อย่างน้อยท่านต้องขอสัก ห้า นาที เปิดเพลงไว้สักเพลงหนึ่งหรือ สอง เพลงก่อน เพลงยาวก็ ห้า นาที ท่านใช้อย่างน้อย ห้า นาที แต่ไม่ควรเกิน สิบ นาที เพราะว่าถ้าท่านทิ้งน้อยกว่านั้นเนี่ย ตัวยาเขาจะไม่ออกฤทธิ์ ตัวนี้ผมให้ประมาณ C เหมือนกันนะฮะ ก็มีงานวิจัยรองรับ แล้วก็ลดการหลุดร่วงได้เลย นี่คือ Trick and Tip นะครับ ต้องย้ำนะฮะว่า สองเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งที่ท่านจะเจอ DHT Blocker เนี่ย ก็คือ Zinc Green Tea Astaxanthin แล้วก็เยอะมากที่ผม list ไว้เนี่ยฮะ แล้วก็มี Pumpkin Seed Oil ทุกอย่างเยอะมากเลย mix เป็นสูตรรวม ตรงนี้ท่านไปใช้ได้นะฮะ ก็ดีกว่าไม่ผลข้างเคียงเนี่ยถือว่าต่ำมาก อ่า ต่ำมาก แล้วก็ท่อนที่สำคัญก็คือว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แต่ว่ามี trick นิดนึงนะฮะ ที่เราเคยเจอปัญหาก็คือว่า หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิด โห ค่อยทานวันละเม็ด เพราะโดสก็กำหนดมาเพื่อความปลอดภัย หลายท่านไปทาน สอง เม็ด สาม เม็ด บางคนทาน สี่ เม็ด มันจะผิด หนึ่ง โดสมันจะมีปัญหา คือพอโดสมีปัญหาปุ๊บเนี่ย มันจะไปรบกวนร่างกายท่าน อันนี้เดี๋ยวถ้าพูดไปมันจะนาน แต่ผมแนะนำว่าถ้าเขาแนะนำหนึ่งเม็ดหรือ สอง เม็ดเนี่ย ท่านทานแค่นั้นพอ ท่านไปทานมากกว่านั้นเนี่ย เขามีงานทำวิจัยมาแล้ว ผมสรุปให้เลยว่าทานเยอะเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมขึ้นหนา ผลลัพธ์มันไม่ได้จากการเพิ่มโดส อย่าทานเยอะนะฮะ อันนี้คือ trick and tip เลยนะฮะ ที่ท่านทาน ถ้าท่านทาน supplement ตัวที่เป็น blocker ท่านทานตาม recommend dose ของแต่ละสูตรแต่ละที่ ในสไลด์เมื่อกี้เนี่ยท่าน capture ไว้ได้เลยนะฮะ เวลาท่านจะไปซื้อทานอาหารเสริม supplement อ่ะ อันนั้นมี paper รองรับ ถามบอกว่าแล้วทำไม paper สารหลายตัว DHT Blocker เพราะว่าเป็นถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะฮะ เพราะตลาดใหญ่มาก ใครๆก็อยากที่จะผมหนา ก็ผมสรุปไว้นะฮะว่า อาหารเสริมเนี่ย ท่านทานดีกว่าท่านไม่ทำอะไรเลย แต่ผลการรักษาเนี่ยผมให้ว่าเป็น C แต่ข้อดีคือผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมาก ก็สรุปไว้ให้ในคลิปนี้ครับว่าทานได้ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะฮะ Trick and Tip แล้วเดี๋ยวในไลฟ์หน้าเนี่ย จะต้องผมจะมาแนะนำเรื่อง prescription ละว่าเอ๊ะที่ต้องปรึกษาแพทย์เนี่ยมี finasteride dutasteride อ่ารายละเอียดตรงนั้นจะคนละแบบกัน แล้วเดี๋ยวผลผลการรักษาก็จะเปรียบเทียบให้ดูครับผมขอบคุณมากนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทางผู้ที่ติดตามนะครับผม